สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไหล่โดนจอนะครับวันนี้ก็เจอกับผมเอ๋บัญชาเหมือนเดิมผมจะพาเล่นบาคาร่าทุน ยี่สิบ นะครับวิธีทำกำไรให้ได้หลักพันนะฮะเรามาดูกันว่าจะเดินเงินยังไงเล่นเทคนิคแบบไหนนะครับอาลุยเลยละกันไม้แรกนะครับเราจะตามเขาหลักเขาเรียกว่าสามตัดหนึ่งไปแดง Banker ก่อนละกันไม้แรกเทไปเลยนะครับอ่ะนี่ผมก็เล่นประมาณรอบที่ห้าสิบแล้วนะผมตั้งใจจะขึ้นไปกำไรหลักหมื่นแต่แม่งไม่ได้สักทีมามาลุยกันเลยไม้แรกไปที่แดง Banker นะครับช่วงนี้แม่งปั้นยากมากนะเล่นหลายรอบก็โอ้โหโคตรเหนื่อยมาลุยกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่หาช่อง stream ของผมตอนนี้ผมย้ายมา stream ช่องไหล่กระแทกจออุ้ยเชี่ยโอ้ยเสมอตอนนี้นะผมย้ายมา stream ช่องไหล่กระแทกจอนะครับก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามกันด้วย stream กันจันทร์ถึงเสาร์นะฮะเวลาสองทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับฝากไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเมื่อกี้แม่งมันเสมอนะครับมันเสมอไม้นี้ผมว่าเขาให้แม่งเปลี่ยนแน่ๆเขาให้แม่งเปลี่ยนขอตัดไปที่น้ำเงิน Player แล้วกันย้ายมาที่น้ำเงิน Player นะครับไม้นี้เราก็เทไปเหมือนเดิมยี่สิบบาทนะฮะเราจะเล่นกันแบบทุนน้อยเพื่อจะได้กำไรหลักหมื่นนะแต่ตอนนี้แม่งขอหลักพันก็พอปกติไม่ได้หลักหมื่นขึ้นแต่ช่วงนี้แม่งเล่นยากมากนะมาไม้แรกไปน้ำเงินเอ้ยไม้ที่สองครับไม้ที่สองโอ้โหชิบหายเหี้ยแต้มเดียวอ้าวเหี้ยมาแปดเฉยโบกไม่ดีไปกันต่อครับไปกันต่อไม้นี้ครับไม้นี้อืมปิงปองจะมาปะวะอ่าไม้นี้ขอไปที่ Banker แล้วกันทำไมถึงเล่นแดงไม้นี้ตามโป่งนะครับโป่งขึ้นมังกรนะครับตอนนี้โป่งน้ำเงินอยู่ฝั่งเบียร์ลองดูหน่อยแล้วกันแล้วก็เล่นตาม roadmap แถวนอนของซ้ายมือสุดนะซ้ายมือสุดเขาเรียกว่า roadmap แถวนอนก็คือแดงแดงแดงแถวที่สี่ก็คือต้องเล่นแดงนะครับที่จะถ้าจะเล่นตาม roadmap แถวนอนนะไม้นี้ต้องอยู่ที่แดง Banker มามาลุ้นกันมาปะมาปะมาปะอย่าตัดกับพี่อย่างงี้ไอ้หนูสวยโอ้โหเหี้ย roadmap แถวนอนแม่งเข้าด้วยนะฮะไปลุยกันต่อครับลุยกันต่ออย่างที่บอกนะผมอยากเล่นปิงปองนะครับไม้นี้เดี๋ยวรอดูสามเกอร์ก่อนนะโป่งมันจะให้เล่นฝั่งไหนนะถ้าจะตามโป่งโป่งให้เล่นแดงนะครับโป่งน้ำเงินอยู่ฝั่งพี่ยักษ์แต่ผมไม่เล่นแล้วกันผมไปน้ำเงินนะไม้นี้ผมจะไหลปิงปองแล้วกันสักไม้ไป Player ครับ Player อ๋ออินเหมือนเดิมปะเจ็ดสิบแปดบาท ทุนน้อยๆแต่ร้อยเปอร์อยู่แล้วสำหรับไหล่โดนจอไหล่กระแทกจอหลอกกระแทกใจ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยอยากให้เล่นทุนเท่าไหร่กำไรขนาดไหนก็คอมเมนต์กันมานะครับถ้าทำได้เดี๋ยวทำให้ สู้เขาบ้างนะมันแรก
โคตรซิ่งแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่
สวย โอ้ยเฮียนึกว่าจะไม่รอด
ตื้อตื้อแต่แต่ไฟปึ๊บปั๊บวูบวับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเปิดหูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือ
โบกไปโบกไป ปิงปองนะฮะตอนนี้ปิงปองมาอยู่ที่สามไม้แล้วนะครับอยู่ที่สามไม้แล้ว ตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบหกแล้วนะ เอ่อไม้นี้ ตัดดีไหมวะ ไม้นี้ไหลแล้วกันมา ไหลปิงปองต่อแล้วกันสักไม้ครับเดินเบาๆไปก่อนกลัวแม่งตัดนะไม้นี้นะไปห้าสิบบาทนะครับไม้นี้เดินเบาไปก่อน มามาลุ้นกันจะไหลหรือจะตัด ทุนน้อยๆก็ถ้ามั่นใจก็อัดไปเลยนะครับถ้าใครสายทุนน้อยถ้าอยากได้กำไรเยอะๆนะแต่ก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้เหมือนกันนะครับถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้ก็เดินเงินปกติไปเอา โอ้โหเหี้ย อ้าวมาเสย
โคตรซิ่งแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่แอนดีเจเปิดเพลงตื้อ้ตื้อแต่แต่ไฟปึ๊บปั๊บวูบวับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเปิดหูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดน
เหี้ยมาเฉยโอ ยนึกว่าจะไม่รอดสารภาพบาปแล้วเมื่อกี้ มาว่ามาว่ามาว่า ปิงปองไหลนะครับตอนนี้ปิงปองยังมาอยู่นะไม้นี้ไปที่น้ำเงินต่อเลยครับไหลปิงปองไป โอ้ ไม่คิดไม่นึกนึกเมื่อกี้สารภาพบาปแล้วผมว่าแม่งผมไม่รอดแน่ๆแล้วมันเจ็ดแต้มแต่ดันจั่วดี มาแบ่งดงเหมือนเดิมครับไปที่ห้าสิบครับ ไหลปิงปองไปต่อ player ครับ player โอ้ยเฮียรอดไหมเนี่ย กูว่าไม่รอดแน่ๆรอบนี้ น่าจะไม่มีปาฏิหาริย์โอ้ ไม่ทันว่ะแม่งมันก็ยังเจ็ดเหมือนเดิม มันก็ยังเจ็ดเหมือนเดิม ไม้นี้ ยังไงดีวะ เออไม้นี้ขอขึ้นแดงต่อแล้วกันสักไม้หนึ่ง เพราะว่าห้องนี้นะแดงสูงสุดมาอยู่ที่สามตัดนะครับอยู่ที่สามตัดไม้นี้ไปแดง banker all in ไป เล่นตามเขาไพ่ทึบด้วยนะครับทึบแดงอยู่ฝั่ง B Arc นะมาลองดูครับเพื่อนๆไม้นี้ ขึ้นแดงครับขึ้นแดง จะไหลปะ เย็บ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  ผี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  ของมาโอ้โหเฮียแม่งมาซะอุ้ยรอดตาย อุ้ยเกือบ เราตายไปเราตายไปนะเสมอฮะโอ้โหแม่งแต้มสูงมากนะตอนนี้ชนะกันเก้าเจ็ด เจ็ดหกโอ้โหแปดแปดอีกเกมนี้ไม้นี้นะ อืมผม ไหลต่อแล้วกัน ไปที่ banker ต่อครับเล่นตามเขาไพ่ทึบไปต่อแล้วกันนะฮะไม้นี้ all in เหมือนเดิม มา ทุนยี่สิบจะกำไรเท่าไหร่รอบนี้ banker ครับ all in ทึบหน้าห้าหน้าห้า สามสี่
โคตรโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่ยังแอดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพึบพับวูบวับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จะ
สวย เหยียบไปเหยียบไปโอ้โหแม่งชนะแต่ละทีแม่งแต้มสูงชิบหายเลยเพื่อนๆแต้มสูงมากอ่ะ มาไปต่อไปต่อ ไม้นี้ถ้าจะตามทึบนะครับต้องเล่นที่ player นะฮะ ขึ้นมังกรดีไหม ว่าทึบน้ำเงินมันอยู่ฝั่ง พี อาร์ อ่ะ อ่าไม้นี้ผมขอขึ้นมังกรแล้วกัน ทำไมถึงขึ้นมังกรห้องนี้นะล่าสุดเนี่ยทั้งน้ำเงินและแดงนะครับสามแถวสี่แถวเนี้ยไม่เกินสี่เอ่อไม่เกินสามตัดละ แต่จริงๆนะครับถ้าจะเล่น pattern เดิมก็เล่นได้แต่ผมว่า pattern เดิมคงไม่ออกอีกไม้นี้ขึ้นมังกรแล้วกัน มันจะไม่มาตลอดหรอก pattern เดิมมันอะเชี่ยโอ้โหเฮ้ย ไอ้อย่าไปดิ
It's the motherfucking
บอกแล้วว่า pattern เดิมมันไม่มาตลอดนะมันไม่มาตลอด
You know I'm mobbing with the D.
สวยสวย โอ้โหแม่งขึ้นมังกรมาขนาดนี้นะครับหัวมาลำตัวโผล่ไม้นี้ไหลมังกรไปต่อเลย ขึ้นมังกรต่อครับแดง banker all in แดง all in ไปเลยละกัน ไหลไปไหลไปไหลไป มังกรจะมาหรือเปล่า ไหลมังกรไหลมังกร เย้ เย้ เยี่ยสามแต้มเอาอีกสองสามสี่ ก็ก้าวหลังไปดี
จะเมาจัดเดินใส่ยังแอด
ก้าวหลังไปเลยละกัน
ตื้อแต่แต่ไฟพึบพับวูบวับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำ
ไปต่อไปต่อไปต่อไหม ไม้นี้นะครับโอ้โหเฮียอยากเล่นแดงมากเลย แต่เสียวแม่งตัดว่ะ ไม้นี้ขอรอก่อนหนึ่งไม้นะครับทำไมถึงอยากเล่นแดงนะรถแมปแถวนอนถ้าจะเล่นแถวที่สี่ต้องเล่นแดงนะครับแต่ผมกลัวมันตัดเพราะว่าแถวแรกเนี่ยเห็นไหมแถวที่หนึ่งเนี่ยรถแมปแถวนอนเข้ามาแล้วนะแถวนี้แม่งกลัวแม่งตัดแต่ขอรอก่อนแล้วกันหนึ่งไม้ ถ้ามันไหลมังกรนะค่อยตามแดงต่อ หรือมันจะตัด โอ้โหสัตว์แม่งเห็นไหม ว่าแล้วแปลกๆมันตัดครับเพื่อนๆมันตัดไม้ที่ห้านะเกือบเล่นแล้วเมื่อกี้เนี่ยดีนะแบบชะล่าใจนะ ว่าแถวเมื่อกี้มันมาแล้วแถวนี้แม่งมันต้องตัดมันจะไม่เข้าตลอดนะครับถ้าเข้าตลอดมันจะดูเล่นง่ายเกินไปนะ อ่ะไม้นี้นะ ขอออินไปที่แดงแล้วกันนะครับไหลปิงปองไปต่อแล้วกัน ไม้นี้ใครไม่เจ๋งเหรอ ไม่รวยก็ควยไปเลยไม้นี้ คูณยี่สิบถ้าเข้าไม้นี้นะผมพอเลย ทุนยี่สิบกำไรสองพันแม่งก็ปั้นยากเหมือนกันนะเล่นมาห้าสิบกว่ารอบเนี่ยกว่าจะเข้า ตอนแรกอยากได้กำไรหลักหมื่นแต่มันไม่ได้สักที แต่รอบนี้จะได้หรือเปล่า โอ้ยชิบหาย เอ้าก้าวหลังเฉยโอ้ยเหี้ยมาเฉย โอ้ยนึกว่าไม่รอด ทุนยี่สิบนะครับทุนยี่สิบตอนนี้กำไรมา สองพันสองร้อย นะครับผมพอเลยละกันนะฮะสำหรับใครที่อยากให้เล่นทุนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมาหรืออยากให้ได้กำไรเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมานะครับส่วนใครที่หาช่อง stream ไม่เจอเรา stream กันช่องใครไม่เทโง่นะช่วงนี้และก็ช่องไหล่กระแทกจอหากันดูนะครับไม่ stream ช่องใดก็ช่องหนึ่งนะฮะก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวช่วงเดือนพฤษภาคมนะเดี๋ยวช่องหลักก็กลับมาได้แล้วช่องไหล่โดนจอสตรีมสด วี สี่ เราก็จะย้ายไป stream ช่องนั้นนะครับผู้ติดตาม สองหมื่น กว่านะ ไหล่โดนจอสตรีมสด วี สี่ ไปค้นหากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ